เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม นายพงษ์เทพ เทพกาญจนา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ร่วมกับคณะผู้บริหารสถานศึกษา กรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง นักเรียน จำนวนกว่า 200 คน ร่วมเวทีเสวนาประชาคม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก ณ โรงเรียนบ้านสันกลางเหนือ อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ โดยการจัดเวทีเสวนาประชาคมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อ พัฒนาการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนขนาดเล็ก ไปสู่การพัฒนาศักยภาพของนักเรียน และแก้ไขปัญหาการขาดแคลนครู เพื่อลดจำนวนโรงเรียนขนาดเล็กให้เหมาะสมกับความจำเป็นของพื้นที่ และยกระดับคุณภาพการศึกษา โดยใช้เทคโนโลยี ICT สื่อ นวัตกรรม เป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการการเรียนรู้ รวมถึงการพัฒนาการบริหารจัดการอย่างมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ศูนย์ข่าว Lc Cable วิทย์รายงาน